กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมารีวิวเครื่องล้างรถ ที่เวลาเราขับรถเข้าไปมันก็จะล้างอัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งนะครับผมโอเคหันอันนี้เพิ่งเลิกงานครับผม เอารถที่ทำงานมาล้างครับผมเดี๋ยวเขาก็จะขีดน้ำยานะครับผมตอนนี้ขีดน้ำยาล้างกันเขาก็จะบอกให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆนี่ถ้าคนอื่นอยู่ครับผม กระจกอาจจะมั่วหน่อยนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็ถ้าครับผมเขาก็จะขีดน้ำยา ล้างคราบล้างหยังครับผม อีกคนหนึ่งเขาก็ขีดล้างให้ก่อนเข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับผมช่วงเข้าเครื่องครับผมอาจจะบ่ได้เว้าอิหยังมาก ถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ครับผมผู้บ่าวรอมาขีดให้แล้วครับพี่น้อง ระบบมันก็สิเฮ็ดงานอัตโนมัติเด้อครับผม ครับ เฮาออกไปเบิ่งว่ารถมันสะอาดปานใด นี่ รถก็สะอาดครับผม เหลี่ยมม่องๆ โอเคครับ สวยงาม โอเคครับ พ่อแม่พี่น้องชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับผม คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังมาก แค่รีวิวเครื่องล้างรถของสวีเดนครับผม ล้างอัตโนมัติของมันเลย เฮาเข้าไปแค่นั่งอยู่ซื่อ เครื่องมันจะล้างอัตโนมัติของมัน หาเมืองไทยบ่มีหยัง มันก็แปลกดีนะครับผม ซั้นเฮาขี้คร้านล้าง แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วนะ ผมว่าล้างเองสะอาดกว่า เพราะว่าเฮาล้างข้างในได้นำครับผม เพราะว่าเครื่องนี้มันจะล้างแค่ข้างนอกครับผม จั่งใดซั้นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ผมด้วยครับผม บ่าวอีสานพาเลาะกะกราบสวัสดีส่ำนี้ครับผม บ๊ายบาย